บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ก่อนแล้วเราก็จะมากราบขอพรหลวงพ่อรู้ธรรมกันที่วัดปิปผลิวนารามนะครับ วัดนี้ตั้งอยู่บนเขานะครับ แต่ว่าไม่ได้สูงมาก
จะหลวงพ่อ
ขอพรสิ่งที่ต้องการหนึ่งข้อเดียวสองข้อไม่ได้
ขอ ไวๆ ไม่ได้ เอาทีละข้อค่ะทีละข้อ
<laughs> ครับ เดี๋ยวป้าเขาจะแนะนำให้เราลอดใต้โลงนะครับ เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์หรือไงครับ
ค่ะ อาจารย์โอเล่มาถ่ายทำค่ะตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะ
อ๋ออาจารย์โอเล่มาถ่าย ตั้งจิตอธิษฐานให้ดี
อาจารย์เวียนสอง
ผมมองว่าหลวงพ่อเรียกผมเข้ามานะ ผมขับรถผ่านไปละ ผมยูเทิร์นกลับมา
ไม่เคยมาเนาะ
ผมไม่เคยมาเลย
เคยเคยเคยได้ยินชื่อท่านไหม
เอาตรงๆผมไม่เคยได้ยินเลย
อาจารย์ยอด
เป็นอีกวัดหนึ่งที่มีชื่อในอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ สวัสดีครับพบกับช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์นะครับ วันนี้เป็นคลิปแรกนะครับของปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาที่ตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ เป็นบ้านเกิดของผมเอง แต่ตัวผมเองอยู่ผมอยู่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมากราบไหว้ที่วัดปิปผลิวนารามนะครับตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ เวลาเราเข้ามาจากที่หน้าประตูวัดแล้วนะครับ ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับ จุดแรกนะครับ เราจะเจอหลวงพ่อรู้ธรรมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปบูชาหลวงพ่อรู้ธรรมนะครับ แต่ว่าอันดับแรกเดี๋ยวเราไป บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ก่อนแล้วเราก็จะมากราบขอพรหลวงพ่อรู้ธรรมกันที่วัดปิปผลิวนารามนะครับ วัดนี้ตั้งอยู่บนเขานะครับ แต่ว่าไม่ได้สูงมาก ชาเสาร์อาทิตย์นะครับ ไม่สามารถนำรถขึ้นไปได้นะครับ จะต้องนั่งรถสองแถวขึ้นไป แต่วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่วัดบอกว่า เดี๋ยวเราสามารถนำรถขับขึ้นไปได้เลยนะครับ จะมีหลวงพ่อทันใจอยู่ในโบสถ์นะครับ แล้วมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกมากมายให้เราได้สักการะนะครับ เป็นอีกวัดหนึ่งที่มีชื่อในอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ เดี๋ยวเราไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนครับ เชิญครับ ครับ เดี๋ยวเราจะ มาบูชาดอกไม้ธูปเทียนไปกับหลวงพ่อรู้ธรรมนะครับ ชุดเท่าไหร่ครับพี่
เอ่อชุดไหว้จะเป็นของทางวัดเรานะ ชุดละร้อยนะคะ ไปรับที่ด้านนู้นนะคะ
ชุดละร้อยเหรอครับ
จ้า
ดอกไม้ก็ต่างหากยี่สิบบาท
ชุดละหนึ่งร้อยบาท จะมีดอกไม้
อันนี้อันนี้อย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ย
อ่ายี่สิบบาท
ยี่สิบบาทค่
ครับ
มีธูปให้ด้วย
ะ
อ๋อ
แล้วก็ผลไม้ถาดหนึ่งหนึ่งร้อยบาท
อ่า
หนึ่งร้อยอ๋อ
ต่อหนึ่งกรัมนะคะ ดอกไม้ของทางวัดเรา จะยี่สิบบาท
ก็คือดอกไม้นี่ของวัดกลับละยี่สิบบาทนะครับ
รวมทั้งธูปด้วยอ่า
แล้วก็รวมธูปหนึ่งชุด
ด้วยนะคะทูบเราแจกเราให้ฟรีค่ะ
จ้า
แล้วก็
ผลไม้
ผลไม้หนึ่งถาด
หนึ่งถาดร้อย
จ้าจ้า
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่ง จ้าหยอดตู้ได้เลยจ้ะ อันนี้ผลไม้ค่ะทางนู้นดอกไม้นะคะ
ผมใส่รวมเลยได้ไหม
ไปคนละช่วงเพราะว่าบัญชีคนละอัน
คนละเถอะ
งั้นเดี๋ยวผมใส่ไปสองใบเลยดีกว่า
เขาเรียกหลวงพ่อรู้ธรรมนะคะ
ครับ
จ้าอาจารย์โดเล่ให้ใช้ธูปห้าดอกก็เลยกำไว้ให้แล้วนะคะอ่าแล้วท่านบอกว่าเวลาไหว้ให้แนะนำตัวว่าชื่อนามสกุลอะไรนะคะ
ครับ เวลาไหว้ให้แนะนำตัวว่าชื่อนามสกุลอะไรมาจากไหนถูกต้องไหมครับ
อ่าวันนี้มาทำบุญก็ขอให้สำเร็จแล้วก็ขอพรก็สิ่งที่เราต้องการเนี่ยหนึ่งข้อ
ขอพรสิ่งที่ต้องการหนึ่งข้อเดียวสองข้อไม่ได้
ขอ ให้สำเร็จไวๆ
ไม่ได้
เอาทีละข้อ
ได้
เอาทีละข้อค่ะ
ได้หมด
<laughs> ครับ
เอาทีละข้อ
จะได้สำเร็จไวๆ
พอเรากราบหลวงพ่อรู้ธรรมเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ขึ้น
ไปที่
ศีระหลวงปู่
กราบสรีระหลวงปู่
ในนี้ใช่ไหมครับ
นี่ค่ะภาพนี้เลยภาพนี้เลย
หลวง
อ่าตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่
หลวงปู่กัสสปะมุนี
สปะ อ่า
นั่นแหละเดี๋ยว
อ๋อ
พี่ภาพนั้นนะพี่ศักดิ์สิทธิ์พี่ขอพรเพราะหนูบอกเขาได้ศักดิ์สิทธิ์
งั้นผมก็ขอหลวงพ่อรู้ธรรมหนึ่งข้อผมก็ขอหลวงพ่อกัสสปะอีกหนึ่งข้อ
ได้
อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ <laughs> ได้เนาะ
ได้ หลวงพ่อทันใจก็ข้อเดียว
ครับ
ได้ขอได้หมดแหละพี่
ก็พอดีเลย
ครับ แล้วหลวงพ่อทันใจนี่ต้องซื้อบูชาจากตรงนี้ขึ้นไปข้างบนมีอ๋อโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ข้างบนมีค่ะ อ่า
จากตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ครับ
แต่ผลไม้ข้างบนไม่มีถ้าจะว่าขอหลวงพ่อทันใจก็
ได้เอากล้วยจะได้กล้วยกล้วย
ได้
ครับ
อ่าใช่ค่ะ
ได้กล้วยกล้วย ครับ ตอนนี้เราก็ได้ดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ผลไม้นะครับไปกราบไหว้หลวงพ่อรู้ธรรมนะครับ เอ่อทางพี่ๆบอกว่า ให้เวลาขอให้เอ่ยชื่อนามสกุลนะครับแล้วขอสิ่งที่อยากได้หนึ่งข้อพอนะครับแล้วจะสำเร็จนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะขอแต่ผมไม่บอกแล้วว่าผมขออะไร แต่ว่าเพื่อนๆที่ได้ดู คลิปผมนะครับก็โมทนาไปกับผมนะครับแล้วก็ขอพรหนึ่งข้อผมว่าก็น่าจะสื่อถึงท่านนะครับเชิญครับ บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ ไอ้จ้ะ ผมขออนุญาตยืนแล้วกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้านายจักรพันธ์บำเพ็ญเกียรติกุล พร้อมผู้ติดตามช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์ กราบขอพรหลวงพ่อรู้ธรรม วันนี้ข้าพเจ้าได้นำผลไม้ดอกไม้ มาสักการะหลวงพ่อรู้ธรรม ขอ บารมีหลวงพ่อรู้ธรรมได้โปรดประทานพร ขอหลวงพ่อประทานพร ตามที่ข้าพเจ้าได้ร้องขอด้วยเถิดสาธุ อ่าตอนนี้นะครับแล้วก็ขอให้เพื่อนๆโมทนานะครับแล้วก็อธิษฐานจิตดีๆผมว่าหลวงพ่อรู้ธรรมท่านรับทราบในเจตนาและกุศลของทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวเราไปจุดที่สองนะครับเชิญครับ หลังจากที่เราไปกราบหลวงพ่อรู้ธรรมเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ที่ขายดอกไม้ธูปเทียนก็แนะนำว่าให้กราบขอพรสรีระสังขารหลวงปู่กัสสปะมุนีนะครับ พี่บอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะครับร้องขอสิ่งใดมักจะสำเร็จเห็นผลตามที่ร้องขอเดี๋ยวผมจะไปขอท่าน การเดินก็ขึ้นมานะครับหลังจากที่เราบูชาดอกไม้ธูปเทียน ก็เดินขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะมีลูกศร คอยบอกทางตลอดนะครับ บรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ เดินตามลูกศรมานี่นะครับ โอ้ผมก็ไม่เคยมาเลยเหมือนกันนะครับเนี่ยทั้งๆที่ผมเป็นคนจังหวัดระยองแท้ๆ ไม่เคยเลยครับครั้งแรกเลยครับพี่ ครับผม ได้ครับผมคนระยองแท้ๆผมยังไม่เคยมาเลย
ค่ะ
ครั้งแรกครับ หลวงพ่อท่านมรณภาพไปนานหรือยังครับ
สามสิบสี่ปีนี้
โอ้โหสามสิบสี่ปีเลยครับ
ค่ะสามพศสามเอ็ด
โอ้โหพศ
ละสังขาร อายุเจ็ดสิบเก้า
ครับหลวงปู่
อยู่กับสปา
กัสสปมุนีโอ้โห
เนี่ย
อ๋อ
ท่านจะเป็นอย่างนี้ ท่านเป็นพระปฏิบัติสามโมง
พระพระป่าหรือเปล่าครับ อ๋อพระสายป่า สายป่าสายสายทางไหนอะครับ
หลวงปู่มั่นหรือ
หลวงปู่มั่นพุทธิโต
หลวงพ่อหนังสือดินดำมา
อ๋อ โอ้ผมไม่เคยรู้เลยเนี่ยเป็นบุญผมมากเลย วันนี้ขับรถผ่านผมเห็นป้ายเหมือนก็ต้องดลใจให้ผมเลี้ยวเข้ามา โอ้โห งั้นเดี๋ยวเรามา อาราธนาหลวงพ่อกัสสปะมุนีกันนะครับ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมอะโหโอมกัสสะโป มุนิอาราธนังนะโมอะโหโอมกัสสะโปมุนีอาราธนังนะโมอะโห โอมกัสสะโปมุนีอาราธนานัง ขอบารมีองค์หลวงพ่อ กัสสปะมุนีข้าพเจ้านายจักรพันธ์บำเพ็ญเกียรติกุลพร้อมครอบครัวและผู้ติดตามช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์ ขอบารมีหลวงพ่อได้โปรดประทานพร ให้ข้าพเจ้าพร้อมครอบครัวและผู้ติดตามช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์ ประสบแต่ความสุขความเจริญนึกคิดสิ่งใดที่เป็นมงคลก็ขอให้สำเร็จทุกประการบารมีหลวงพ่อกัสสปะมุนีประทานพรให้ทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยเฮงเฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบารมีหลวงปู่หลวงพ่อโปรดประทานพรให้ลูกช้างด้วยเถิดสาธุ เดี๋ยวผมทำบุญหน่อยดีกว่า
เดี๋ยวจะแนะนำให้ลอดใต้โลงเนาะ
ไล่ลงนี่แหละครับอ๋อได้เลยครับผมผมใส่ผ้าอยู่ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรเหมือนเราปลูกเสกใหม่
อ่า เดี๋ยวป้าเขาจะแนะนำให้เราลอดใต้โลงนะครับ เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์หรือไงครับ
ค่ะ อาจารย์โอเล่มาถ่ายทำค่ะตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะ
อ๋ออาจารย์โอเล่มาถ่าย ตั้งจิตอธิษฐานให้ดี
ค่ะเวียนสามรอบเนี่ย
อาจารย์โอเล่เคยมาถ่ายทำที่นี่นะครับป้าบอกว่าเวียนสามรอบตั้งจิตอธิษฐานให้ดีใช่ไหมครับ
ค่ะ
สำเร็จทุกประการ
ค่ะ เวียนสามรอบ
ผมมองว่าหลวงพ่อเรียกผมเข้ามานะ ผมขับรถผ่านไปละ
เหรอ
ผมยูเทิร์นกลับมา
อ๋อไม่เคยมาเนาะ
ผมไม่เคยมาเลย
เคยเคยเคยได้ยินชื่อท่านไหม
เอาตรงๆผมไม่เคยได้ยินเลย
อาจารย์ยอดอะอ๋ออาจารย์
ครับ แล้วผมก็ขับรถผ่านไปแล้วนะ
อ่า
ผมยังคุยกับแฟนเลยบอกว่า เอ๊ะ วัดปิดผลิวนาราม ผมเลยแฟนอะ search Google
อ่า
แฟนบอกโอ้โห น่าสนใจนะก็เลยเข้ามาครับหลังจากที่เราไปกราบสรีระสังขารนะครับหลวงปู่กัสสปะเรียบร้อยแล้วป้าก็แนะนำว่าให้เราไปไหว้เจ้าแม่จำปากะนะครับ ทางด้านนี้นะครับเดินไปได้ไม่ไกลแต่ว่าเดี๋ยวขึ้นไปกราบสมัตการหลวงพ่อทันใจ ถ้าเดินไหวนะครับสามร้อยกว่าขั้นเองแต่ผม ผมผม bye bye เดี๋ยวผมขับรถขึ้นไปดีกว่าครับเดี๋ยวเราไปไหว้เจ้าแม่ก่อนเจ้าแม่นี่ เมื่อกี้ป้าบอกว่ามีเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ ช่วยให้กับหลวงพ่อนะครับ ได้สร้างวัดแห่งนี้สำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ ไปกราบท่านกันนะครับไปกราบขอพรนะครับอยู่ด้านหน้าเราเนี่ยครับเชิญครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึง ศาลนะครับ เจ้าแม่จำปากะสุนทรีนะครับ พิมานทรงศักดิ์ศรีมีฤทธาถวายบุปผาพวงมาลาและธูปธรรม ด้านบนนำสองดอกแด่เจ้าแม่กึ่งกลางหนึ่งถึงวิญญาณทั้งผอง เสาล่างสองจักรสมหมายฤทัยแม้นมีแอปเปิลองุ่นส้มแสนพิลมชมพู่เงาะดูงามเปราะ แลคบคันขอสุขสันต์มีแด่ท่านนิรันดร์การและทุกท่านเถิด ผมขออนุญาตใช้มือเปล่าแล้วกันนะครับ ข้าพเจ้านายจักรพันธ์บำเพ็ญเกียรติกุลพร้อมผู้ติดตาม ช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์ กราบขอพรเจ้าแม่จำปากะสุนทรี ที่อยู่ณที่แห่งนี้ ขอบารมีเจ้าแม่ได้โปรดประทานพร ตามที่ลูกร้องขอ ขอให้สำเร็จทุกประการกิจการงานใดๆ สำเร็จดั่งใจหมาย ขอเจ้าแม่ประทานพรให้ข้าพเจ้าและทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง จับสิ่งใดเป็นเงินเป็นทอง หลับเงินแสน ตื่นเงินหมื่น ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ เจ้าแม่คุ้มครอง เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปขับรถขึ้นไป กราบสักการะหลวงพ่อทันใจนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าท่านใดถ้าเดินไหวนะครับสามร้อยขั้นเดินขึ้นได้เลยแต่ผม bye bye เดี๋ยวผมนั่งรถไปดีกว่านะครับเช่นครับ ครับหลังจากเราขับรถขึ้นมาจากนมัสการสรีระสังขารหลวงปู่แล้วนะครับ ขับรถขึ้นมาหกร้อยห้าสิบเมตรนะครับก็จะเจอ ชั้นบนนะครับเข้ามาก็จะเป็น เอ่อเหมือนลานน้ำพุนะครับจุดชมวิวนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมี องค์จำลองพระแม่กวนอิมนะครับ นี่นะครับ วัดนี้จะอยู่บนเขานะครับอย่างที่บอก ดูวิวนะครับดูบรรยากาศ แล้วเดี๋ยวเราไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะครับไปสักการะหลวงพ่อทันใจกันเชิญครับ ครับหลังจากเราไปดูจุดชมวิวแล้ว ก็จะมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนป้าองค์นี้
หลวงพ่อทันใจจ้ะ
ท่านองค์นี้เลยใช่ไหมครับตรงเอ่อตรงพญานาคนี่ใช่ไหมครับ
จ้ะ
แล้วในโบสถ์มีอะไรอ่ะป้าครับ
พระประธานลูกพระประธาน
อ๋อ องค์นี้คือหลวงพ่อทันใจอันนี้คือในโบสถ์ก็มีพระประธาน ดอกไม้ชุดเท่าไหร่อะครับป้า
ตามความศรัทธา
ตามกำลังศรัทธา อร่อยละกัน อ้าวเชิญครับ
หลวงปู่หลายองค์ที่ปั้นหุ่นที่พึ่ง
อยู่ในนี้เหรอครับ
ที่อยู่ในโบสถ์
อ๋อครับ
ขึ้นด้านหน้าเข้าด้านหน้า
ครับ อืมขออภัยครับ นะ คำไหว้พระทันพระเจ้าทันใจพระพุทธสุรวัฒโนภาส ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตะมหังขิปปะจิตตะพุทธังอภิปูชยามิ ตมหังขิปปะจิตตะพุทธังเมสิละสาอภิปูชยามิ ชิปปะจิตตะพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเม ชิปปะจิตตะพุทธ นุ ภาเวนะสทามหาลาโภภวันตุเมชิปปะจิตตะพุทธานุภาเวนะสทามหายโสภวันตุเม ขอบารมีพระพุทธสุรวัฒนองค์ภาสได้โปรดดลบันดาลให้ข้าพเจ้านายจักรพันธ์บำเพ็ญกิติกุลพร้อมผู้ติดตามช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์ เฮงเฮงรวยรวย ทันใจตามชื่อของท่านได้เถิดสาธุ แล้วเราก็ปิดทองกันนะครับ เหลือใบเดียวแล้วเมื่อกี้ปลิวหล่นลงไป ผมเกิดวันอังคารนะครับเพราะฉะนั้นผมขอปิด พระประจำวันเกิดผมแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูในโบสถ์กันครับว่ามีอะไร หลังจากที่เราสักการะหลวงพ่อทันใจเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในโบสถ์นะครับ ดูมีมนต์ขลังมากดูศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ ว้าว ว้าว เข้ามาแล้ว เหมือนเป็นอีกมิติหนึ่งเลยนะครับ ดูนะครับจะมีรูปหล่อพระเกจิต่างๆนะครับอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็มี องค์จำลองพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับณที่แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราออมีพระพุทธบาทด้วยนะครับ เดี๋ยวเรากราบสักการะกันนะครับ สวยงามมากครับ ครับวันนี้นะครับผมนายพันธ์ก็พาเพื่อนๆมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่วัดปิปผลิวนารามตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่ได้ชม อี พี นี้นะครับแล้วก็ได้อธิษฐานจิตตามผมก็ขอให้สำเร็จทุกประการดั่งใจหวังนะครับ ส่วน อี พี ต่อไปผมจะพาไปไหว้ที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมเหมือนเดิมนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ